สยบฟ้าพิชิตปฐพีบทที่สิบสี่ ลำไผ่กลวงดังสองด้าน ลำไผ่กลวงดังสองด้านมาจากสำนวนเคาะกระบอกไม้ไผ่ซึ่งหมายถึงการต้มตุ๋นขู่เข็ญหรือหาประโยชน์จากจุดอ่อนของผู้อื่น ผู้แปลหนิงเสวี่ยกล่าวอย่างจริงใจ พี่ชายข้ายอมรับว่าข้อเสนอของท่านดีเยี่ยมจริงๆ ชายคนนั้นยิ้มกว้างพลางตอบว่า ข้าช่วยทำงานให้ทางการวิธีการก็ใช้ย่อมต้องดีงามยุติธรรมเท่าบอกกับท่านเถ้าแก่น้อยบอกกับท่านตรงๆราชสำนักไม่ขาดแคลนเงินทองข้าก็ไม่ได้กินส่วนต่างจากท่านมากเกินไปขอเพียงท่านยอมย้ายเรื่องราคายังเจรจาต่อรองกันได้ สรุปว่าท่านได้ประโยชน์ข้าได้ประโยชน์ทุกคนได้ประโยชน์ ต้องบอกว่าราคาที่ฝ่ายตรงข้ามเสนอมาสูงกว่าราคายุติธรรมเสียอีก หากนิกเชียปิดร้านยอมย้ายไม่เพียงไม่ขาดทุนยังถึงกับมีกำไรอีกด้วย แน่นอนมันรู้ว่าร้านนี้คือไพ่ใบหนึ่งที่เจ้าของที่ดินถือไว้ในมือ แม้แต้มจะต่ำแต่คงจะเพิ่มความมั่นใจให้เจ้าของที่ดินอยู่หลายส่วน เวลาเจรจาต่อรองมิเช่นนั้นแล้วไพ่แต้มต่ำใบนี้คงไม่มีราคาค่างวดถึงเพียงนี้หนิงเชวียเหลียบมองสั่งๆอยากรู้ว่านางจะมีความคิดเห็นอย่างไร ปรากฏว่าใบหน้าดำคล้ำนั้นกลับราบเรียบไร้อารมณ์ดูไม่ออกว่าเห็นชอบหรือคัดค้าน ในใจหนิงเชวียอยากรับข้อเสนอแต่เมื่อนึกย้อนไปถึงวันแรกที่เปิดร้าน กับเจ้าของที่ดินวัยกลางคนที่เอวห้อยกระบี่ไว้เล่มหนึ่งก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มีปริศนาให้ขบคิด ชายคนนั้นเห็นหนิงเชวียยังลังเลก็เร่งเร้า เถ้าแก่น้อยจะตกลงหรือไม่ตกลงท่านบอกข้ามาสักคำเถอะหนิงเชวียขยับเข้าไปใกล้ลดเสียงเบาถามอย่างยิ้มแย้ม พี่ชายข้ามาจากเมืองเล็กๆไม่ได้อยากจะมีเรื่องขัดแย้งกับท่าน แต่แค่อยากรู้ว่าหากข้าไม่ตกลงท่านคิดจะทำอย่างไรต่อไป คำพูดเช่นนี้หากออกจากปากเถ้าแก่อ้วนพุงพลุ้ยชายคนนั้นคงจะเข้าใจว่าถูกท้าทาย ป่านนี้คงตวัดฝ่ามือซัดโครมออกไปแล้วแต่หนิงเชวียโชคดี ตรงที่เป็นหนุ่มน้อยหน้าอ่อนท่าทีก็นอบน้อมถ่อมตัว มันจึงอึ้งไปเล็กน้อยก่อนตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า หน้าร้านท่านก็คงจะถูกคนเข็นขยะมาเททิ้งตกดึกถูกปาก้อนอิฐใส่ แล้วถ้าทุกคนถูกเร่งรัดมาจนนั่งไม่ติดบ่อน้ำหลังบ้านท่านก็อาจจะเต็มไปด้วยขี้โคลนอีกด้วยเถ้าแก่น้อยท่านก็รู้ว่าพวกเราอาศัยทำงานแบบนี้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ได้ยินคำตอบหนิงเชวียก็นิ่งอึ้งนึกปลงในใจว่าถ้าหากบนนภาราตรีของต้าถังมีพระจันทร์ จะต้องส่องต้องร่างคนในยุคปัจจุบันอยู่แน่ๆถึงได้เกิดเป็นเงาขึ้นมาในยุคนี้เพราะนักเลงในยุคนี้กับยุคปัจจุบันหาได้มีอันใดแตกต่างกันไม่ ชายฉกรรจ์ที่ยกพวกมาปิดล้อมเห็นได้ชัดว่าเป็นพวกนักเลงที่คร่ำหวอดในวงการ ยิ่งกว่านั้นพวกมันยังเป็นมือเท้าให้กับที่ว่าการเมืองฉางอัน และกองขนส่งของกรมทะเบียนราษฎร์อีกด้วยหนิงเชวียรู้ดีว่าแม้หัวหน้าพวกมันจะพูดจาโน้มน้าวเกลี้ยกล่อมอย่างสุภาพ แต่หากตนยืนกรานไม่ยอมย้ายจริงๆใครจะรู้ว่าพวกมันจะใช้วิธีสกปรกอะไรบ้าง ต้องเป็นศัตรูกับพวกนักเลงนั้นไม่ใช่เรื่องน่ากลัวจุดสำคัญอยู่ที่ตนเพิ่งจะฆ่าจางอีฉีตายไปหยกๆและอีกเพียงยี่สิบกว่าวันก็ต้องไปสอบเข้าสถานศึกษามันไม่อยากเกิดเรื่องหรือปัญหาในระหว่างนี้ จึงช่วยไม่ได้ที่จะนึกหวั่นไหวไปกับข้อเสนอของฝ่ายตรงข้ามอยู่บ้าง ขณะจะอ้าปากเสียงฝีเท้าคนจำนวนมากพลันดังขึ้นจากอีกด้านหนึ่งของซอย ตามมาด้วยเสียงแหลมเล็กกราดเกรี้ยวคำพูดก็เต็มไปด้วยความดุร้ายอหังการ อย่างไม่หวั่นเกรงใครหน้าไหนทั้งสิ้น เทขยะปาก้อนอิฐเทขี้โคลนลงบ่อน้ำในซอยสิบเจ็ดเนี่ยนะเฮ้อ เศษสวะอย่างพวกเจ้ามีความกล้าหรือหรือไม่อยากจะมีมือเท้าอยู่ครบแล้ว ชายฉกรรจ์สวมใส่เสื้อเขียวกางเกงเขียวรองเท้าเขียวกลุ่มหนึ่งเดินยกพวกกันเข้ามา คนพูดคิ้วเรียวตาเหลียวเสียงเล็กแม้แต่รูปร่างก็ผอมบางจนเสื้อเขียวบนตัวเหมือนกับผ้าที่แขวนอยู่บนราวไม้ปลิวไหวๆตามแรงลม เมื่อเดินนำมาถึงสิ่งแรกที่ทำคือคารวะหนิงเชวียจากนั้นหันไปมองชายฉกรรจ์กลุ่มแรกกล่าวข่มขู่ว่า พวกอันธพาลกระจอกกระจอกในเขตนครใต้ถึงกับกล้าเลียนแบบผู้อื่นมาไล่ที่คน ไม่กลัวว่าบิดาจะหักแขนหักขาพวกเจ้าทิ้งหรือ ชายที่ยื่นข้อเสนอให้หนิงเชวียดูย่นระย่ออย่างเห็นได้ชัด แต่หลังจากเหลือบมองมือปราบสองคนที่ใต้ต้นไม้ก็ยืดอกขึ้นใหม่กล่าวเสียงเย็นชา ฉีซื่อเยอะไหนท่านสี่แซ่ฉี คำพูดนี้ต้องว่ากล่าวกันให้ชัดเจนที่พวกเราไม่ทำเรื่องพวกนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องกล้าไม่กล้าแต่เพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสกปรกต่างหาก ในเมื่อเถ้าแก่น้อยท่านนี้เป็นคนมีเหตุผลทำไมข้าจะต้องทำเช่นนั้น ฉีซื่อเหยียยืนฟังด้วยท่าแหงนรูจมูกขึ้นฟ้าพอฟังจบก็ถ่มน้ำลายใส่เท้าฝ่ายตรงข้าม เฮ้ยกูเสี่ยวหยงหุบปากสุนัขให้ข้าเดี๋ยวนี้ถ้าหากที่นี่ไม่ใช่ที่ดินของพี่ใหญ่ข้าอันธพาลอย่างพวกเจ้าจะมาเสแสร้งทำตัวเป็นหนอนตำราอยู่เหรอ กู้เสี่ยวหยงถูกด่าก็ตะเบงเสียงลั่น โวยวายอะไรของเจ้าหนึ่งข้าไม่ได้ใช้ดาบสองข้าไม่ได้ใช้กระบอง แต่กำลังเจรจาการค้ากับเถ้าแก่น้อยอย่างเรียบเรียบร้อยร้อยข้าจะใช้เงินซื้อสัญญาเช่าจากเถ้าแก่น้อยหรือว่านี่มิก็มิได้ ถ้าเจ้าว่าทำแบบนี้ผิดกฎหมายข้อใดของต้าถังเช่นนั้นพวกเราก็ไปฟ้องร้องกันที่ที่ว่าการโดยสิ ฉีซื่อเหยียร้องเพยหันมาคารวะหนิงเชวียอีกครั้งกล่าวว่า เถ้าแก่น้อยท่านยอมเปิดร้านที่นี่นับว่าให้เกียรติพวกเราพี่น้องทั้งสามพันคนแล้ว โปรดวางใจเปิดร้านทำการค้าต่อไปเถิดหากมันผู้ใดไม่งอกลูกในตากล้ามารบกวนท่าน ข้าซื่อเหยียนายเทียนสี่จะตัดศีรษะมันมาขอขมาท่านเอง เห็นทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ามีทีท่าจะลุกลามไปใหญ่โตหนิงเชวียภายนอกทำเป็นร้อนอกร้อนใจ แต่ในใจกลับไม่ได้วิตกกังวล ทั้งยังสนใจอยากดูว่าพวกนักเลงในเมืองฉางอันจัดการเรื่องราวกันอย่างไรบ้าง ไม่นานให้หลังก็พอจะดูออกว่าชายวัยกลางคนที่ให้ตนเช่าร้านนั้นมีฐานะสูงส่งไม่ธรรมดาในแวดวงนักเลง ทางการใช้อันธพาลออกหน้ากระทำเรื่องแทนก็ยังยุ่งยากไม่น้อยขณะที่มันกำลังทำตัวเป็นผู้ชมอยู่นอกวง รออยู่ว่าเมื่อไหร่ทั้งสองฝ่ายจะลงมือต่อยตีกันสักที คิดไปถึงฝ่ายมาทีหลังที่โยนปัญหามาให้จึงโบกมือโบกไม้กล่าวว่า จีซื่อเหยียก่อนหน้านี้แม่ข้าจะรู้สึกซาบซึ้งใจที่เจ้าของที่ดินให้ยกเว้น ค่าเช่าให้สามเดือนแต่เฮ้อการค้าก็ช่างซบเซาหนำซ้ำวันนี้ท่านกู้เสี่ยว เออท่านกู้เปิดราคาได้ไม่เร็วเลยจริงๆยามเจรจาต่อรองการค้าอย่าพูดจนหมดเปลือก ดังนั้นพูดถึงตรงนี้มันก็หยุดไม่พูดต่อกู้เสี่ยวหยงฟังจบก็ยิ้มแป้นมองฉีซื่อเหยียอย่างเป็นต่อ ซื่อเหยียได้ยินชัดเจนหรือไม่คำพูดนี้เป็นเถ้าแก่น้อยพูดออกมาเองนะ ฉีซื่อเหยียแค่นเสียงออกทางจมูกหันมาถามหนิงเชวียว่า มันเสนอราคาให้ท่านเท่าไหร่ สองร้อยตำลึงหนิงเชวียชูสองนิ้วแล้วรีบกล่าวเสริม หากค่าเช่าร้านใหม่แพงกว่าที่นี่ท่านกู้ยังรับปากจะชดเชยให้ ฉีซื่อเหยียชำเลืองหางตามองหนิงเชวียอยากด่าหนุ่มหน้าอ่อนนี่ แต่ก็กลัวมันจะไปเข้าอีกกับอีกฝ่ายจึงได้แต่ชี้พื้นใต้ฝ่าเท้ากล่าวเหน็บแนมกับพื้นดินแผ่นนั้นว่า จึงได้แต่ชี้พื้นใต้ฝ่าเท้ากล่าวเหน็บแนมกับพื้นหินแผ่นนั้นว่า สองร้อยตำลึงหรือในเมืองฉางอานมีราคาที่ยุติธรรมแบบนี้ด้วยหรือ อ้อมีสิหนำซ้ำยังอยู่ที่ซอยสี่สิบเจ็ดนี่ด้วยเพราะอะไรนะหรือ ก็เพราะพี่ใหญ่ข้ามีคุณธรรมน้ำใจปกป้องเถ้าแก่ร้านทุกคนในซอยนี้น่ะสิ ส่วนไอ้พวกนักเลงกระจอกกระจอกจากนครใต้ ไม่รู้จะทำอย่างไรก็เลยให้ราคาเสียสูงริบสุดท้ายแล้วเป็นอย่างไรเล่าไอ้พวกเถ้าแก่สารเลวเหล่านั้น ต่างก็คว้าเงินสวัสดิ์ก้นเน่าเหม็นหายหัวไปกันหมดมารดามันเถอะ กู้เสี่ยวหยงยังรับฟังด้วยสีหน้ากระอักกระอ่วน ว่าไปแล้วซอยนี้มีปัญหายืดเยื้อกันมาเกือบครึ่งปีแล้ว ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งสองฝ่ายต่างก็บันดาลโทสะจนถึงขั้นไม่สนใจกำไรขาดทุนอีกต่อไป ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องแย่งซอยนี้มาให้ได้ที่ว่าการไม่สามารถออกหน้าตรงๆ เพราะพวกนักเลงจากเขตนครใต้ที่เรียกใช้ก็ไม่กล้าลงมือลงไม้กับผู้เช่าอันจะเป็นการล่วงเกินเจ้าของที่ดิน สุดท้ายถึงทำได้แค่ใช้เงินไปเปิดทาง เถ้าแก่ร้านบางคนพอได้กำไรก็ไป บางคนไม่กล้าล่วงเกินทั้งสองฝ่าย ยอมเปลี่ยนมือร้านทั้งที่ขาดทุน หนิงเสวี่ยรับฟังพลางคิดในใจว่าแทนที่เจ้าของที่ดินจะจัดการเรื่องราวแบบนี้ มิสู้ขายที่ให้กับที่ว่าการไปเลยจะดีกว่า ยกเว้นว่าคนผู้นี้คิดแทนเถ้าแก่ร้านพวกนั้นจริงๆ ก็สมควรแล้วที่จะยกย่องว่าเป็นผู้มีคุณธรรมน้ำใจ ฉีซื่อเหยียมองหนิงเสวี่ยอย่างเย็นชา ใจจริงนึกอยากจะอาละวาด แต่ติดขัดที่คำกำชับของพี่ใหญ่จำต้องข่มกลั้นแล้วกล่าวเสียงดังว่า บอกมันจ่ายให้ท่านสองร้อยตำลึงใช่หรือไม่ เช่นนั้นพวกเราจะยกค่าเช่าให้ท่านหนึ่งปี ทั้งยังจะดูแลรักษาความปลอดภัยให้โดยไม่คิดเงินด้วย กู้เสี่ยวหยงมองตาค้างโวยวายขึ้นมาทันที ซื่อเหยีย มีคนทำการค้ากันแบบนี้ด้วยหรือ ท่านทำแบบนี้ไม่ตรงไปตรงมาเอาเสียเลย ฉีซื่อเหยียตะคอกลั่น ตรงไม่ตรงมาบรรดาเจ้านะสิ พวกเจ้าคิดจะฮุบที่ดินของพี่ใหญ่ข้า ข้ายังจะต้องตรงไปตรงมาอันใดกับพวกเจ้า กู้เสี่ยวหยงถูกด่าจนหน้าแดงกล่ำ หันมากัดฟันยื่นข้อเสนอกับหนิงเฉวี่ยครั้ง พูดคำเดียวห้าร้อยตำลึงบอกท่านตามตรงข้าถึงกับต้องเอาเงินค่าจ้างที่ได้รับมาของสองล้านก่อนหน้ารวมสมทบเข้าไปด้วย สูงกว่านี้ข้าควักให้ไม่ไหวแล้วจริงๆ ฉีซื่อเหยียแค่นหัวเราะพลางกล่าวประชด เฮ้อส่งเถียวโถ สอนลูกน้องออกมาได้แค่นี้เองเหรอ จะทำการค้าต้องใจใหญ่อย่าตะนีทีเหนียว ให้บิดาสอนเจ้าเองดีกว่าว่าควรเปิดราคาอย่างไร พูดจบก็เชิดหน้าอกผอมแห้งพูดเสียงดังฟังชัดว่า เอาแก่น้อยตราบใดที่ท่านยังเปิดร้านอยู่ที่ซอยสิบเจ็ดนี้ขอเพียงข้าฉีซื่อเหยียยังมีชีวิตอยู่จะไม่มีใครกล้ามาเก็บข้า คำว่าเช่ายังไม่ทันออกจากปากหนิงเสวี่ยก็รีบโบกมือห้ามยิ้มพลางถามว่า ซื่อเหยียเมื่อสักครู่ท่านบอกว่ายกค่าเช่าให้หนึ่งปีใช่หรือไม่ ฉีซื่อเหยียตอบอย่างงงงวย ใช่ เช่นนั้นข้าตกลง หนิงเสวี่ยหันไปคารวะกู้เสี่ยวหยงรวมถึงชายฉกรรจ์ที่ร่างกายบึกบึนกำยำเหล่านั้นกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า ต้องขอโทษจริงๆวันนี้ข้าวางแผนจะเปิดต่อไปเชิญทุกท่านกลับไปเถอะ ได้ยินเช่นนั้นพวกกู้เสี่ยวหยงต่างก็ตกตะลึงว่าฉีซื่อเหยียกำลังจะเปิดราคาแพงริบลิ่ว ซึ่งเท่ากับยกร้านนี้ให้เปล่าๆแต่ทำไมหนิงเสวียทั้งๆที่รู้กลับชิงรับข้อเสนอแรกเสียก่อน ฉีซื่อเหยียเองก็ยืนงงไปครึ่งค่อนวันสีหน้าจึงค่อยๆเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมขึ้นมา ประคองมือคารวะหนิงเสวียอย่างจริงใจน้ำเสียงที่กล่าวดังกังวานหนักแน่น เถ้าแก่น้อย แม้ท่านจะยังอายุยังน้อยแต่ก็ทำเรื่องราวองอาจยึดมั่นในความถูกต้องขอบอกต่อท่านว่านับจากนี้หากมีปัญหาอะไร ท่านสามารถประกาศชื่อข้าออกไปได้โดยไม่ต้องเกรงใจ เขตอื่นนั้นข้าไม่พูดถึงแต่เขตนครตะวันออกนี้ เชิญท่านวางอำนาจบาตรใหญ่ได้ตามใจชอบ กู้เสี่ยวหยงหลังจากหายตกตะลึงก็มองหนิงเสวียฉีซื่อเหยียสลับกันไปมา ในใจนึกถึงคำด่ากราดเกรี้ยวของซ่งเถี่ยวโถก่อนจากมา คิดถึงรอยฝ่ามือของพี่ใหญ่ของพี่ใหญ่ที่อยู่บนหน้าของพี่ใหญ่ คิดถึงกำหนดเส้นตายของผู้หนุนหลังของพี่ใหญ่ของพี่ใหญ่สั่งมา จึงอดหันไปมองมือปราบสองคนที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ไม่ได้ วันนี้เหล่านักเลงอันธพาลมารวมตัวกันอยู่ที่ซอยสี่สิบเจ็ด แม้การปะทะกันด้วยฝีปากจะยังไม่กลายเป็นการปะทะด้วยกำลัง แต่ตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้มือปราบทั้งสองกลับทำเหมือนไม่รู้ไม่เห็น ไม่เข้ามาถามไถ่เลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งกู้เสี่ยวหยงส่งสายตาขอร้องจึงกระแอมเบาๆและเดินสายอาดๆมือกุมดาบตรงเข้ามาที่ร้าน ฉีซื่อเหยียเห็นมือปราบทั้งสองจะสอดมือไม่ทราบว่าในใจคิดถึงเรื่องใดขึ้นมา ดวงตาฉายแววเดือดดาลขึ้นทันทีกลับหนิงเสวีย เสียงเย็นเยี่ยมเถ้าแก่น้อยเมื่อตะกี้ข้าบอกว่าเขตนครตะวันออกยกให้ท่านวางอำนาจบาตรใหญ่ได้ตามใจชอบใช่หรือไม่ ไม่ทราบเป็นเพราะเหตุใดหนิงเสวียจึงเลือกที่เอ่ยปากตอบรับไป ฉีซื่อเหยียแค่นหัวเราะแล้วกล่าวว่า เช่นนั้นวันนี้ข้าจะวางอำนาจบาตรใหญ่ให้ท่านดูเป็นตัวอย่าง นี่พวกเจ้ามาสุมหัวกันอยู่ที่นี่ทำไมคิดจะก่อความวุ่นวายหรือ สองมือปราบเดินมาถึงก็ตวาดถามเสียงดัง ใช่ ฉีซื่อเหยียตอบเสียงราบเรียบจากนั้นโบกมือให้สัญญาณ ข้าอยากก่อความวุ่นวายไม่หนำซ้ำยิ่งวุ่นวายมากเท่าไหร่ยิ่งดีเอ้าพี่น้องทั้งหลายเข้าไปทักทายพี่ๆมือปราบกันหน่อย จบคำชายฉกรรจ์ที่ทั้งเนื้อทั้งตัวมีแต่สีเขียวกลุ่มนั้นก็แผดเสียงคำรามกรูกันเข้าไป ไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดเหวี่ยงหมัดแรกแต่จะสนใจไปใหญ่เพราะอึดใจถัดมาหมัดและเท้าจำนวนนับไม่ถ้วน ก็ระดมใส่มือปราบทั้งสองราวกับพิรุณกระหน่ำมือปราบทั้งสองหลังตวาดถามเสียงกร้าวยังไม่ทันจะชักดาบ ก็ถูกต่อยเตะล้มหน้าคว่ำโดนลุมจนหัวร้างข้างแตก ต้องนอนเอามือกุมศีรษะกลิ้งหลบไปมาบนพื้นไหนเลยจะกล้ากลด่าใครอีกกระทั่งว่าดาบประจำตำแหน่งก็ไม่ทราบว่ากระเด็นไปทางไหนแล้ว หนิงเชวียแรกรู้สึกประทับใจกับมารยาทของพวกนักเลงในเมืองฉางอัน แต่พอเห็นดาบของมือปราบสองเล่มถูกโยนละลิ้วออกมาจากกลุ่มคน จึงค่อยรู้ว่านักเลงพวกนี้ยามจะโหดก็โหดได้ถึงใจจริงๆ ถึงกับกล้าต่อยตีคนของทางการ มันมองกลุ่มคนที่ตะลุมบอนกันอยู่ตรงหน้าร้าน มองมือปราบสองคนที่คลุกฝุ่นเลือดอาบ ก็ถึงกับตกตะลึงพูดอะไรไม่ออก ส่วนกู้เสี่ยวหยงกับพวกสีหน้ายิ่งแปลกจนบรรยายไม่ถูก นับตั้งแต่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเวนคืนที่ดินในซอยสี่สิบเจ็ด พวกมันไม่เคยเผชิญหน้ากับอิทธิพลของเจ้าของที่ดินอย่างแท้จริง บัดนี้จึงค่อยรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามกำเริบเสิบสานเพียงไร เอาไรหยุดได้ ในที่สุดฉีซื่อเหยียที่ตลอดเวลากอดอกยืนดูด้วยสายตาเย็นชาก็เอ่ยปากสั่ง เหล่าชายฉกรรจ์ชุดเขียวจึงหยุดมือถอยออกมา ฉีซื่อเหยียเดินไปหยุดอยู่ข้างๆมือปราบที่นอนเจ็บอยู่บนพื้นขู่สำทับเสียงห้วน ในเมื่อกล้ารอบทำร้ายพี่น้องข้าจนตายก็อย่าตำหนิที่ข้าลงมือโดยไม่เกรงใจ มือปราบที่ดูแลอายุยังน้อยถึงตาสมานกล่าวอย่างเคียดแค้น กล้าทำร้ายมือปราบพวกเจ้าก็รอหัวตัวเองหลุดออกจากป่าก็แล้วกัน นิกเชวียรู้สึกประทับใจยิ่งคนฉางอันช่างมีจิตใจห้าวหาญเด็ดเดี่ยวดีแท้ แม้แต่มือปราบตัวเล็กๆตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ยังคงแสดงท่าทีแข็งกร้าว ฉีซื่อเหยียลงนั่งยองๆตบแก้มอีกฝ่ายอย่างสบประมาท อย่าเอาคำพูดนี้มาขู่ข้า พวกเราทุกคนล้วนเป็นสุนัขที่บรรดาใต้เท้าทั้งหลายเลี้ยงไว้ สุนัขอย่างพวกเจ้าก็แค่สวมเสื้อผ้ามากกว่าพวกข้าหนึ่งชิ้นแน่นอน เสื้อผ้าพวกเจ้าราคาแพงยิ่ง เอะอะจะให้ข้าทิ้งนั้น ย่อมมิกล้า แต่เจ้าคิดว่าใต้เท้าเหล่านั้นจะสนใจเรื่องขี้ปะติ๋วอย่างเช่นเรื่องสุนัขกัดกันหรือ พูดจบก็ลุกขึ้นคารวะอับลาหนิงเชวีย จากนั้นเดินวางท่าเขื่องโขนำลูกน้องจากไป กู้เสี่ยวหยงกับพวกยืนจับกลุ่มหารือกันสักครู่ ก็เข้ามาพยุงมือปราบทั้งสองที่หัวร้างข้างแตกจากไปเช่นกัน ไม่มีใครกล้าเหลือบมองหนิงเชวียสองนายบ่าวแม้แต่แวบเดียว เพราะทุกคนเข้าใจดีในเมื่อฉีซื่อเหยียได้ประกาศชัดเจนแล้ว เช่นนั้นก่อนที่จะสยบความถือดีหรือสังหารฝ่ายตรงข้ามได้สำเร็จ การข่มขู่หนิงเชวียนอกจากจะทำให้พวกตนดูต่ำช้าและจิตใจคับแคบแล้ว ยังไม่เกิดประโยชน์อะไรอีกด้วย แล้วการทะเลาะวิวาทในซอยสี่สิบเจ็ดก็ยุติลงในลักษณะนี้ไม่มีผลกระทบใดๆตามหลัง ก็เป็นดังที่ฉีซื่อเหยียว่าเรื่องขี้ปะติ๋วอย่างสุนัขกัดกันบรรดาเจ้าของหาได้แยแสสนใจไม่ แต่หนิงเชวียยังมีบางเรื่องที่ขบคิดไม่เข้าใจ มือปราบแม้จะไม่ใช่บุคคลสำคัญแต่อย่างน้อยก็สวมชุดเครื่องแบบของทางการ สะพายดาบของทางการเป็นตัวแทนหน้าตาของราชสำนัก และเกียรติพงษ์ต้าถังต่อให้เจ้าของที่ดินที่หนุนหลังฉีซื่อเหยียจะมีเบื้องหลังความเป็นมาใหญ่โตสักเพียงใด ก็ไม่น่าจะเหิมเกริมถึงขั้นต่อยตีคนทางการ กลางถนน หนำซ้ำแทนที่ฉีซื่อเหยียจะเล่นงานพวกนักเลงจากเขตนครใต้ กลับลงมือใส่พวกมือปราบอย่างไร้เหตุผลเรื่องนี้ไม่ว่าจะอธิบายอย่างไร ก็ล้วนฟังไม่ขึ้นนอกเสียจากว่าทั้งสองฝ่ายเพิ่งจะผูกปมแค้นล้ำลึกกันมาหยกๆพอเดาถึงตรงนี้ก็นึกถึงความตั้งใจแรกของตนขึ้นมาได้ คิ้วที่ขมวดมุ่นของหนิงเชวียจึงคลายออก จุดประสงค์ที่มันออกจากบ้านในวันนี้ก็คือเพื่อโผล่หน้าให้ไปให้คนที่เรือนหงซิ่วเจ้าเห็น แล้วก็เพื่อเดินเที่ยวเล่นดื่มด่ำกับความสุขที่ก้าวแรกของการล้างแค้นสำเร็จลงได้ด้วยดี ส่วนก้าวต่อไปที่ดูจะยุ่งยากไปน้อยมันค่อยเอาไว้ขบคิดในวันหลัง ระยะทางจากซอยสี่สิบเจ็ดไปเรือนหงซิ่วเจ้านั้นห่างไกลยิ่ง ปกติหนิงเชวียจะนั่งรถม้าผ่าตัวเมืองเข้าไปเที่ยวละสองหวน แต่วันนี้มีสั่งสั่งมาด้วยจึงเลือกเดินทางด้วยเท้า เดินไปคุยไปไม่ต้องกลัวว่าจะเบื่อ ทั้งสองไม่ได้นำเรื่องการเผชิญหน้าที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่มาใส่ใจหนิงเชวียผ่านเหตุการณ์นองเลือดมาจนชิน ส่วนสังสางนอกจากเรื่องสำคัญสำคัญบางอย่างแล้วในสมองก็ไม่มีช่องว่างเหลือให้ใส่ใจอะไรอีก ดังนั้นอารมณ์ของทั้งสองขณะเดินไปตามตอกซอกซอยจึงดีอยู่ไม่น้อย พวกมันไปซอยเซิ่งหวาเฟื่องฟูถนนธงตารู้แจ้ง เดินเล่นในร้านขายหนังสือซื้อข้าวห่อใบบัวราคาย่อมเยา จากนั้นก็รีบเดินจ้ำอ้าวผ่านถนนจูเชี่ยวิหกชาติ เพิ่งจะพ้นมุมถนนไปได้แค่อึดใจก็เห็นบริเวณหนึ่งมีผู้คนมารวมตัวกันอย่างคึกคัก ชาวฉางอันหลายสิบคนกำลังคุกเข่าโขกศีรษะอยู่หน้าแท่นบวงสรวงภายใต้การนำของนักพรตวัยชราคนหนึ่งหนิงเชวียถามคนที่ยืนมุงจึงทราบว่าที่แท้เป็นอารามแห่งหนึ่งของนิกายเฮ่าเทียนฝ่ายใต้ กำลังทำพิธีสวดอ้อนวอนขอเฮ่าเทียนเคลื่อนย้ายพิรุณจากเมืองฉางอันไป ตกยังชายแดนแถบเหนือซึ่งแห้งแล้งกันดาร นักพรตที่ยืนอยู่ข้างแท่นบวงสรวงผมเผ้าหนวดเคราสีดอกเลา ชายเสื้อถูกลมพัดปลิวไสวดูไปเหมือนเซียนล่องลอยเหาะเหินได้ กระบี่ไม้ในมือส่งเสียงฮึ่มๆอยู่กลางอากาศ กระดาษยันหลายแห่งที่ถูกปลายกระบี่ชี้เอาไว้ยามนี้พลิกเปิดปิดไปมาไม่หยุด อักขระสีแดงบนนั้นเห็นได้รางเรือน ผ่านไปครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงดังชึกกระบี่ไม้พุ่งออกจากมือแหวกกลับไปเสียบลงบนทราย หน้าแท่นบวงสรวงส่วนกระดาษยันเหล่านั้นไม่ทราบว่าลุกไหม้ตั้งแต่เมื่อไหร่ กลายเป็นขี้เถ้าแผ่นเล็กแผ่นน้อยปลิวว่อนไปตามลม